สองสาม อ้าวกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายคือเก่านะครับ ผมพ้อกันอีกแล้วครับช่องบ่าวด้วนดีเซลรางนะครับเนาะหรือว่า คุกกี้พเนจรมื้อนี้สิมาพ้อครับเมนู ใหม่ครับเป็นเมนูลาบนกเนาะครับเนาะลาบนกกระทาครับเพราะมื้อนี้บ่าวด้วนได้ ไปตลาดลาวนะครับ หรือว่าตลาดอีสานบางบอนนะครับ วันอาทิตย์มีตลาดนัดนะครับมื้อนี้ ได้หม่ำได้ไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกหมูมาพร้อมครับทอดนะครับเนาะ กินกับผักนี่นะครับบ้านเฮาผักบ้านเฮานี่ผักอีสานบ้านเฮานี่ครับ ผักสะระแหน่ผัก นี่ผักกระแยงนะครับเนาะนี่กินกับลาบนกมื้อนี้ ลาบนกนะครับเนาะ ลาบนกแซ่บๆเลยนี่บ่ได้ใส่หยวกกล้วยเลยนกเพียวๆเลยครับมื้อนี้ ครับของเขาคือเก่าครับ บ่แม่นกล้องเขาน้อยครับแม่เด้นี่ นี่กล้องเขาน้อยแม่ค้าเด้นี่ เออครับมาครับมา มาลองซิมเบิ่งลาบนกท่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ครับเบิ่ง โอ้คักอยู่ลีเนาะ โดนๆกินเที่ยววัด นกบางชนิดนี่อนุรักษ์ได้กินมั่วตัวติดคุกนี่ครับจับเลยเพิ่นน่ะนกกระทานี่กินได้ครับอนุญาตเพิ่นว่า ทางกฎหมายอนุญาตให้ก็เลยกินนกกระทานะครับเนาะอันนี้กินได้นี่ อาหารอีสานเฮานี่นะไส้กรอก นะ มาครับมา เบิ่งคำแรกแหกหมานก่อน ให้กินคำใหญ่เลยมันสิแค้นเพิ่นว่าเนาะเอาคำพอดีพองามนี่เนาะ คำพอดีพองามแต่ว่าคุยเด้ครับ คุยคำโปมๆว่าของแซ่บต้องคุยคันจ้ำเนี่ยมันแจ่วคันคุยมันลาบเนาะ เอา อืม อืม มาพี่น้อง อืมลูกโดด เนี่ย คู่กัน อืม อืม ครับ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  อืม เอาทายอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับผ่านครับ ผ่านผ่านลาบนกฝีมือใช้ได้แต่แบบผู้เฮ็ดนี่ คักเติบอยู่นี่ผู้เฮ็ดลาบนก ที่ฝีมือคักอยู่เพิ่นใหม่ เห็นหน้านะครับเนาะเห็นหน้าเราเลย อืม อืม ครับครับครับ เสียดายครับเหมือนบ่มีน้ำต้ม นกตัวน้อย มันนกกระจอกเทศนี่ในต้มว่าหมดแล้ว <laughs> เวอร์ชันใหม่ครับบ่าวด้วนเวอร์ชันใหม่ เมื่อวานอาจจะ คลุกคลักไปหน่อยนะครับเนาะกับการไล่ไปสองวิดีโอ ว่ามันไล่แล้วอัดวิดีโอไปสองวิดีโอนั้น เกิดความผิดพลาดครับเพราะว่าทั้ง บ่าวด้วนก็เลยเข้าไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่แล้ว อืม ดีขึ้นมาหลายเติบแล้วครับไข้แน่แล้วล่ะ อืมเพราะว่าเขาศูนย์ใหญ่เพิ่นนะครับ ขอนแก่นเลยครับศูนย์ใหญ่ เรียบร้อยครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่เที่ยงก็เก้าบาทนี่ อืม บักพริกอีครับบักพริกอีอยู่ มันเผ็ดนะ เผ็ดด้วยครับจวดจ้าดดี กินเผ็ด กำลังกายออกกำลังกายกินเผ็ดเลือดเลือดสูบฉีดนี่ก็ผักนี่สมุนไพรเลยครับเนี่ย ผักแง่งเฮา ผักแง่งบ้านเฮานี่ หอมฉุน นี่ ก็คือว่ามีประโยชน์ครับอาหารทุกอย่างต้องกินให้มีประโยชน์ครับกินบ่มีประโยชน์จะกินครับ มาอ้วนกินมีประโยชน์ กินมีประโยชน์นี่สุขภาพแข็งแรง อืม หอมกลิ่นดังทวนเลย ไข่กวางนี่ก็ เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งนะครับเนาะอุ้ย ทางแม่บ้านเพิ่นก็ อยากก็เลยทอดเลยครับทางคุกกี้นี่ครับ แต่ว่าบ่าวด้วน ว่าสันทัดปานใดหรอกของมื้อนี้ เนาะ ต้องตั้งที่ กับลาบค่อยๆ เอาท่าครับ อืม ก็ครับ อาหารอีสานบ้านเฮา กินได้แซ่บยามนั้น บ่แซ่บแต่ผู้ปวดเขียว ยำบ่ได้มันปวด <laughs> ม่วนครับม่วนม่วน ม่วนครับใหญ่ครับ ตุ้ยเข้าไป ครับ น่ะ เป็นไงครับ กินข้าวมีหัน เขามาสิ่งมอไซค์เบิ่งบ้าง ชมวิว อ่าเป็นไรครับนี่หลักของแท้ เออ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามดู ทาง หมู่บ้านก็อีกบ่กี่มื้อนะครับเฮาเจอกันนะเนาะทาง บ่าวด้วนอยู่ทางล่างสิได้ครับไป ศูนย์ใหญ่อีกเทื่อนึงเพื่อไป บ่เดี๋ยว ตั้งให้มันเที่ยงๆก็เก่าจักหน่อยนะมัน ครับ ประมาณ บ่เกิน เที่ยงมื้อข้างหน้าเนี่ยครับว่ากันครับกับ เอฟ ซี ที่รอคอยอยู่ทางบ้านนะครับเนาะ อดใจรอจักคราวนึงครับ เอาด่วนคิด ภารกิจหลายครับทั้งนี้ครับ อืม เหตุงานบริขาดคือกันครับดูมือครับเบ้าด่วนขายของ นี่สะระแหน่นะครับสะระแหน่ สะระแหน่ยังบ่เดือนซื้อมาครับ มันมันมันสะระแหน่อัน ใบหน้าหนานี่ ต้องหอมหอมเลยมิ่นมิ่นยังเขาเนี่ย อืม โอ้ เผ็ดพี่น้องมัน บักพริกแท้อีหลีว่ามันมันสิบ่เผ็ดปานใด หรอ อืม เบิ่งของเขา บ่แม่นกล้องเขาน้อยขาแม่ยังวะ นี่กล้องเขาน้อยแม่ข้าดิ อืม เอาครับ มามามากินนำกัน ครับครับอืม เนื้อเป็นแซ่บ ของแม่บ้านเพิ่นดอก แม่บ้านมันมักแนวนี้เนาะ จนบ่ค่อยสันทัดกับอาหาร แบบ บ่าวด้วนกินนะ อืมจ้ำยี่บาทคุยว่ามันเผ็ด <laughs> คุยแม่เผ็ดบาท ถ้าเผ็ดแซ่บอยู่ครับ ถึงที่เผ็ดก็แซ่บนะครับพี่เนาะ อืม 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 แล้วเบาบาปครับ ก็หมดเท่านั้นแล้ว นะครับผมขออนุญาตกินข้าวตอนเนาะกินข้าวเช้ากัน เพราะว่า คดีไล่ไปกินไปมันก็อาจจะมีกัน นั่นเนาะครับเนาะให้เป็นการกินซะ แล้วค่อยคุยกันไหมใน อี พี หน้านะครับเนาะ อี พี นี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ